ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ อ่าวันนี้เราอยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับกับเหรียญ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสำหรับเหรียญแท้เนี่ยจะสร้างปีสองสี่แปดสองนะ อ่าแต่ว่าเหรียญนี้ไม่แท้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อาจจะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม่แท้อย่างไรประมาณไหนบ้างนะแต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่าเก๋ดูง่ายนะครับเก๋ไม่เหมือนนะเก๋ค่อนข้างห่างนะครับแต่ก็ถ้ามึงเพิ่งมาศึกษาใหม่ก็อ่ะค่อยๆศึกษากันสำหรับเหรียญนี้ อ่าเห็นไหมเหรียญโดยรวมแล้วเบอร์บวมนะครับเห็นไหมครับจะอ่าบวมบวมมาด้านหน้าอาจจะเหมือนอ่าแจ้งแจ้งน้ำอะไรประมาณนี้ที่เขาชอบบอกกันบวมน้ำนะเหรียญบวมขึ้นมา อ่าตัวหนังสือมีความเล็กคมชัดหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหมครับไม่คมทั้งนั้นเลยสำหรับเหรียญแท้ๆเนี่ยเพื่อนๆลองเปรียบเทียบกันเลยนะครับคมมากๆนะเหรียญแท้ๆคมมาก อ่าแล้วก็ถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยวิวัฒนาการเขาก็พยายามที่จะแต่งให้เป็นครอบกระบอกห่วงเชื่อมนะครับครอบกระบอกคืออะไรก็คือครอบที่ไม่มีตัวตัดนั่นแหละพูดง่ายๆอ่ะครอบที่มนๆนี่ อ่าเห็นไหมด้านหลังนี่ไปแล้วเห็นไหม เหมือนเหมือนทำเหมือนว่าเป็นพระช้ำพระใช้มานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีจุดอ่าสังเกตว่าพระช้ำพระใช้มาจริงดูตรงไหนดูอย่างไรนะครับแบบนี้คือเบอร์แบบนี้ไม่ไม่สึกแท้นะครับอ่าอันนี้คือเบอร์แบบปลอมเลยอ่าเหมือนจะสึกแต่ว่าไม่สึกแท้จริงนะแบบนี้ถือว่าทำให้สึกแล้วพยายามจะลอกเราว่าเป็นพระใช้มาตัวหนังสือถึงไม่คมแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆลองดูดีๆพอเราลงกล้องตีกล้องเห็นไหม อ่า เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าตัวหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยตรงเม็ดบัวอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่เป็น อ่าฐานท่านนะก็ไม่คมไม่เป็นเม็ดเลยหน้าตาหลวงพ่อไปกันใหญ่นะครับพิมพ์ส่งไม่ได้เลยนะครับแบบนี้คือเหรียญธรรมชาติก็ไม่ได้นะครับ ความแท้ก็ไปแล้วแบบนี้นะความแท้ก็ไม่มีแน่นอนนะเพราะว่าธรรมชาติอายุพระก็ไม่ได้ด้วยความเล็กคมชัดก็ไม่มีเหรียญบวมอีกต่างหากนะครับอาจจะได้อยู่อย่างเดียวก็คือทำเป็นเหมือนจะเป็นครอบกระบอกห่วงเชื่อม แต่ว่าถ้าเราดูเว็บเนื้อหน้างานจริงๆเนื้อในแล้วเนี่ยห้างเยอะนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับความคมไม่มีเลยแบบนี้บวมเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็วางได้เลยนะครับไม่เทอย่างแน่นอนนะแล้วไม่เป็นเหรียญย้อนยุคด้วยนะครับแบบนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับอ่า ใช่ไหม เหมือนจะถามว่าเหรียญใช้มาสึกแต่ว่าเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับพระที่ใช้มา เหรียญหลวงพ่อทวนวัดหนองผาตูปีสองห้าหนึ่งเก้านะเพื่อนๆลองย้อนไปดูนะครับแบบนั้นเนี่ยคือพระช้ำใช้มาจริงๆอ่าอันนั้นผม อธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับเกี่ยวกับพระช้ำสึกจากการใช้นะอ่าเพื่อนๆลองไปดูคลิปนั้นนะครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วถ้าพระสึกขนาดนี้หูต้องขาดนะครับ อ่าหูต้องขาด ยกเว้นแต่ อ่ะเขาจะไปเชื่อมหูมาใหม่แล้วเป็นพระแท้ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าอ่าเราจะแบบคาดคะเนคร่าวๆคือถ้าใช้ขนาดเนี้ยหูต้องขาดละอ่า อันนี้คือเบื้องต้น อ่า คอมมานะครับคอมมา อ่าว่า ในกรณีที่พระ ไม่ได้ผ่านการซ้อมหูมานะอ่าถ้าซ้อมหูมาเนี่ยใช้สึกแล้วหูยังอยู่ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนื้องานจริงๆแล้วเนี่ยใช้ขนาดนี้นะครับเห็นไหมด้านหลังแทบมองไม่เห็นอย่างเงี้ย ใช้ด้านข้างเลื่อมๆไปเนี่ยหูต้องขาดนะอ่ะหูต้องขาด ไม่ขาดแบบนี้มันแปลกใช่ไหมเพื่อนๆอ่ะแปลกนะครับ อ่าไม่เอาง่ายๆคือถ้าไม่ขาดเนี่ยไม่เป็นพระเก๊ก็ต้องเป็นพระที่เชื่อมห่วงใหม่ต้องมีการเสริมเติมแต่งแน่ๆอ่ามันมีอยู่แค่นี้ นะครับถ้าสึกขนาดนี้นะเห็นไหมการสึกใช้เขาทำเหมือนแบบใช้สึกมาแต่ว่าถ้าเรา ดูกันจริงๆแล้วเนี่ยความคมไม่มี คือถ้าส่วนที่สึกเนี่ยจะเบลอจะหายไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าส่วนที่คมเนี่ย ยังต้องยังคมอยู่เห็นไหมเช่นเช่นอะไรเช่นยัน เห็นไหมยันด้านในสึกด้านนอกไม่สึกได้อย่างไร อันนี้คือจุดหนึ่งในการสังเกตเหมือนกันเห็นไหมครับยันเนี่ยยันยันห้าอ่ะนี่ครับด้านในสึกหรือด้านนอกไม่สึกได้ไงไอ้เส้นลายยันนะครับอ่ะไม่สึกแต่ไปสึกตัวอักขระด้านในแบบเนี้ยคือการจับพิรุธนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ใช้สึกมาจริงๆพอไม่ได้ใช้สึกมาจริงแบบนี้มันเป็นการทำขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นพระไม่แท้นะครับโดยประการราชนี้อันแต่อันนี้คือเก๋ห้างเก๋ไม่ดีนะครับเราก็ อ่ะไม่ต้องไปโดนแบบนี้อ่ะเพราะว่าผมมาบอกเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็น่าจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยแบบนี้ว่า อ่าเอาหลักการสังเกตไปดูว่าแบบนี้ไม่แท้ อ่าแล้วก็เจอก็วางเลยนะแบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาใหม่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้เกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ